ไปดึงเอาข้าวของแม่จามจุรีฮะ เอาเอา เอาขวดเอาละขวดเอาละ เออเมื่อกี้เอางวงดึงไว้ <laughs> ไม่ให้เลย ช้างเป็นอะไรออกกำลังกายออกกำลังกาย ช้าง เขตขอย่าแม่จาม อย่าดึงดึงออกจากปากดูแม่แม่จามดึงจากปากเลย เอางวงมาดึงเอาใช่ไหม เอาหญ้าคืนมาครับเอาหญ้าเขาคืนมา เนี่ยเขาดึงจากปากเลย เอาคืนมาครับอะ เอาคืนมาเอาหญ้าคืนมาดูดูดูงวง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 ไปดึงละ ดึงเอาหมดเลย โอ้ยเอาของแม่กาเอาของแม่จามไปหมดละ ดูดู งวงยาวมาก ดึงเอาแล้ว ดึงเอาหมดแล้วดึงเอาหมดแล้ว เอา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 ยังไงต่อฮะเอาอยู่ในมือทำไง เอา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 นี่ที่ของแม่เกดนะฮะตอนนี้ เออที่ของแม่เกดนะครับ แม่เกดก็ดึงไปเหมือนกันฮะตอนนี้ฮะ เห็นไหม เออ อย่า <laughs> อันนี้ก็ที่ดึงไม่ได้เพราะว่าเขาเต็มงวงอยู่นะตอนนี้ เต็มงวงอยู่นะฮะ เออ ตอนนี้ก็เลยเป็นโอกาสของ แม่เกดครับโอ้รถถังก็ดีใจครับ ได้หญ้าแล้ว ได้หญ้าแล้วโอ้โหโอ้โห เออ แต่แม่จามไม่ปล่อยครับ กัดไว้เลยครับตอนนี้เอางวงรัดไว้เลย เออ เอางวงรัดไปเลยอ่านี่ครับสีสันวันนี้
ยิงเล็ก
โอ้หญิงเล็ก ยังไง หญิงเล็กกับพี่ชายกำลังแย่งต้นข้าวโพดกันครับ
มาทางนี้ดิเนี่ยมาทางนี้
เออ แย่งต้นข้าวโพดกัน โอ้เห็นไหม เต็มปากเต็มคำครับ แม่ จามจุรี วางปุ๊บดึงไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่าของเราเหลือเยอะครับไม่เป็นไร ตอนนี้ แม่กากาลเกตก็ได้กินแล้ว เอาละครับน้องกับพี่แย่งอะไรกัน น้องกับพี่แย่งอะไรกัน อ๋อแย่งต้นข้าวโพด เอาเอา เอานี่ครับสุดท้ายก็ลงตัวครับได้คนละกอง ได้ข้าวโพดคนละกอง มองไปอีกทีสับปะรดเดียวจากกลางตอนนี้
อยากเห็นผู้ชาย
แบนนะครับสับปะรด นี่ครับทุกคนครับ โอ้โหเหยียบแบตเตอรี่โอ้เหยียบสับปะรดแบนเลย แล้วก็กำลังกินนะฮะตอนนี้ เหยียบแบนก่อนค่อยกิน เอางวงดูดขึ้นมา กินทีละจิ๊บทีละจิ๊บนะฮะ ลิ้มลองรสชาตินะฮะ ของสับปะรดนะฮะ วันที่สิบหกผมมางานอยุธยา อยากมาหาช้างแฝดแต่ไม่มีเวลามาหาต้องมาช่วงไหนครับ มาได้ตลอดครับผม เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับคุณวิวิ วิสิตครับ มาได้ทุกช่วงเลยครับผมเปิดตลอดครับ ยกเว้นตอนกลางคืน หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับคุณวิสิต มาได้เลย แวะมาเยี่ยมได้มาทักทายได้ มาที่ตลอดครับช่วงงานมรดกโลกน้องแฝดก็ยังรออยู่ที่นี่นะครับแวะมาหาน้องแฝดได้ด้วยนะครับ แวะมาหาน้องแฝดได้ หมากสีดาหัวใจโตสวัสดีค่ะน้องแฝดน้องรถถังและน้อง ช้างทุกตัวรวมถึงพ่อควานทุกคนนะคะสบายดีทุกคนนะคะ สบายดีครับหมากสีดาครับผม สบายดีมากๆ <laughs> อืม เห็นไหมเห็นไหม เออ เอาให้พ่อควานเชียร์เอา เราไปดูช้างเผือก ช้างเผือกอยู่ท่านนี้ นี่ นี่ฮะ มาดูช้าง ใครไปเห็นช้างเผือกมาดูครับนี่ฮะช้างเผือกฮะ อืม แต่งรอเลยครับช้างเผือกครับ ไปร่วมงานวันนี้รอบสื่อมวลชนครับวันนี้ แสงสีเสียง อันนี้ น้องอะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้ เอานี่ครับ นี่ช้างเผือกนะฮะ เพิ่งทาสีเสร็จเมื่อกี้นี่ <laughs> เออ เพิ่งทาสีเสร็จเมื่อกี้นี่ <laughs> เพราะว่าต้องไปร่วมงานเย็นนี้นะครับแสงสีเสียงอยุธยา อ่าเอาไปรถถังไป ไปเที่ยวงานมรดกโลกถังไป รถถังไปไหม ถังไปเปล่าไปเที่ยวงานมรดกโลกหรือเปล่า ไม่ไปอ่อนวะอยู่กับแม่อ่อนวะ อยู่กับแม่ไม่ไปหรอก ไปก็ขึ้นรถเนี่ย
อีตัวนั้นมันเห็นด่างแล้วทีนี่ปล่อยด่าง บางคนลงสีไม่เสมอภาคนะ อาเพศนี้เหรอสามเชือกเหรอ
พ่อของช้างแฝดแสดงเป็นตัวละครใดครับ เป็นฝ่ายข้าศึกครับผม งาทองเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายพระเอกครับ ส่วน พ่อของน้องแฝดเป็นฝ่ายโจรครับ เอออย่าถือนะครับเพราะว่ามันเป็นบทบาทครับ กำลังถามว่าน้องน้องน้องแฝดน้องช้างเผือกน้องเผือกจริงหรือเปล่า <laughs> เพิ่งทาสีเสร็จเมื่อกี้ดิ อ่ะแต่งตัวไปร่วมงานแสดงเย็นนี้นะครับไม่ใช่อะไร จะเอทั้งทั้ง จะเอแปดแปด ตัวนี้ทั้งทางก็อยากเล่นกับเรานะฮะ สวัสดีแม่แม่เลยทั้งทางแล้ว แม่แม่อยู่นี่ทั้งทาง ทางไม่สนใจนะครับ ชวนไปงานแสงสีเสียงก็ไม่ไป อ๋อขอบคุณครับคุณนกได้ฮิปโปตัวน้อยหนึ่งตัวนะครับ รู้เป้าหมายแล้วเย้ ไปกินน้ำไปกินน้ำไทยใหญ่ไปกินน้ำแล้ว กินน้ำเร็ว ผมจองบัตรแล้วครับผมมางานวันที่สิบหกนี้ครับอ๋องั้นก็ต้องมาช่วงเช้า คุณวิสิต ช่วงเก้าโมงสิบโมงแวะมาหาน้องแฝดแล้วก็ช่วงเย็นก็ไปดู งานแสงสีเสียงครับ อืมกลางคืนถ้ามากลางคืนก็ไม่เข้านะที่นี่ต้องมากลางวัน